โอ้ มาดูพี่ลงกันหน่อยครับ ทีมนี้แม่งสายแบกจริงๆอ่ะ มาจากนครสวรรค์ครับตาคลี ทีมนี้แบกจริงๆครับ สายแบกอ่ะ โอ้ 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 พอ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 เอ้ย เอ้ย ว้า โอ้ย ราชาบอดิน ต้องยกให้เขาเลยครับพี่หลง ในบรรดาทีม10ล้ออยู่นี่1 2 3 4ทีม มีทีมนี้ครับใส่ดินแบบ โหดมากเลยครับแบกจริงๆครับใส่เยอะ ตักโดยซานี่ SY215C ครับ นี่ โอ้โห ซูม20เท่าครับตอนนี้ ขี่หลังเสืออย่างเดียวครับงานนี้ครับสบายๆครับแมคโครก็สบาย รถดำก็สบายครับ มาดูกองทัพมดกันหน่อย นี่กองทัพมดอยู่ตรงนี้ครับ มีทีมเดียวครับกองทัพมดครับ พบเงินล้านมาจากสุรินทร์ครับ เอามาแล้วสายแบก วิ่งสบายๆเลยงานนี้ จวดแต่ว่า ว้าดูมาดูมาดูมา โอ้ อุ้ย อู้ เอาไปทางไหนเอา โอ้ โอ้ สายแบกจริง โอ้ บารมีพ่อแม่ แบกเยอะกำไรเยอะครับ แบกน้อยกำไรน้อย หารกันคนละครึ่งไปเลยแมคโคร กับ10 ล้อ คันนี้รอไหม เนี่ย รอได้ใจจริงๆ โอ้ งานนี้เตะเบรกอย่างเดียวพี่น้อง เตะเบรกอย่างเดียวงานนี้ เสียงเหมือนสะดุดสะดุดไว้ เสียงโคตรโหดเลยอ่ะ โอ้เสียงแม่งโหดแท้วะ โอ้ แม่ ไปจูนมาจากไหนเนี่ย โอ้ยกดำได้ต่ำครับคันนี้ครับ โอ้ยกดำได้ต่ำ ไปไปไปจวดเลยจวดเลย เสียงเดินหอบอีก แม่เสียงไหม <laughs> เอามาอีกแล้ว อุ้ย ดวลกันเลยครับ ดวลกันเลย ไอ้หลงเจอไอ้หลง อยู่ที่ฝีมือแล้วงานนี้ เอาไปตรงไหนเราเนี่ยเอา ถอยแบบเนิบเนิบเนิบเลยอ่ะดู โอ้ พอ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  โอ้ดูถอยไปอู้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  นี่มีเดินหน้าหน่อยครับเอาตั้งลำใหม่เอา ยังไม่ยอมยกอีกอ่ะไอ้ยะ โอ้ยแน่นอนของเขาอีหลีเว้ย โอ้ยกเลยโอ้ ฝาท้ายระเบิดเลยอ่ะ รอบมันได้จริงครับ ถอยแบบเนิบๆเลยอ่ะ แต่เครื่องไม่ใหญ่นะ คันนี้220ครับ10 สปีดแท้ FN 527อันนี้ยกดำได้สูงหน่อยครับ นี่ งานนี้ไม่ช้ำรถครับบอกเลยว่าสบายมากเลยครับ2 ต่อ 1ตักทันครับแมคโคร1รถดำ2ไอ้ที่เขาตักทันนี่เพราะว่าเขาแบกครับเนี่ย ฝั่งโน้นยังไม่เต็มนะครับเขาก็อัดอย่างเดียวเลย อัดเพื่อรอคันนี้ไปใส่ดินครับเนี่ย โอ้ดูใส่ดินว่ะ อย่างเยอะเลยครับ สบายเลยงานนี้ครับ น่าวิ่งครับแบบนี้ครับ ค่าเงินดีเนี่ยทั้งปีเลยสบายๆเลยครับเหลือๆเลย ไม่ช้ำรถด้วยครับไม่เหมือนงานขุดหนองนะครับ งานขุดหนองทั้งดินหนืดทั้งดินเหนียวโอ้โหลำบากครับ บืนกันกว่าจะได้แต่ละเที่ยวครับโอ้ อันนี้สบายมากฝนตกมาก็วิ่งได้ครับ เอาลุยกันต่อไปครับ สู้ๆกันไป ต่างคนต่างมีภาระดิ้นรนครับ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันผมลาทุกท่านเท่านี้นะครับ จะเดินทางกลับแล้วล่ะไป สู้กันต่อไป ไงกรุบเลย